วันนี้เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ร้อยตำรวจโทณัฐวัฒน์ ลดาวัน รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีค่ะ พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวน เข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนจี้บังคับพนักงานขับรถส่งสินค้าแห่งหนึ่ง ในตัวเมืองอุดรธานีค่ะ ชิงเงินสดไป หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ ทางสามแยกบ้านดอนหาด ตำบลสามพร้าว อำเภอเมืองอุดรธานีโดยมีนายชายุทธ มอนชื่น อายุ สามสิบสอง ปี ชาวตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เป็นผู้เสียหาย ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ริมถนนค่ะ ระหว่างบ้านดอนหาด บ้านนายา ตำบลสามพร้าว ซึ่งนายชายุทธผู้เสียหายนะคะ ให้การว่ารถคันนี้เป็นรถของตนค่ะ ที่เข้าร่วมส่งสินค้ากับทางบริษัท และเพิ่งทำงานที่อุดรธานีได้เพียงแค่สองเดือน ก่อนเกิดเหตุนะคะ ตนกำลังไปส่งสินค้าที่บ้านนายาดเห็นคนร้ายค่ะ ขับขี่รถจักรยานยนต์สวนทางมา จากนั้นคนร้ายค่ะ ก็ได้เลี้ยวรถกลับมาตามหลังรถของตน พร้อมกับบีบแตรส่งสัญญาณให้จอดเพื่อรับสินค้า เหมือนกับลูกค้าที่เคยทำ ก่อนที่คนร้ายจะเดินมาบอกให้ตนลงจากรถ ขณะที่ตนเปิดประตูรถจะ ขออภัยค่ะ ขณะที่ตนนั้นเปิดประตูลงจากรถค่ะ คนร้ายก็ได้ดันตัวของตนเอง ให้ไปติดกับตัวรถ และพยายามดึงกระเป๋าสะพายสีดำของตนที่เก็บไว้นะคะพร้อมกับใช้มือข้างขวาล้วงเอาอาวุธปืนแบบแมกกาซีนสีดำออกมาทุบที่ศีรษะของตนเองหนึ่งครั้งค่ะ และบอกให้ตนนั้นส่งเงินมาให้หมด ด้วยความกลัวค่ะ ตนจึงได้เปิดกระเป๋าให้คนร้ายหยิบเงินเอาไปทั้งหมดจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จากนั้นคนร้ายก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว จึงได้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ
ผมก็เลยลงอย่างนี้ปุ๊บ ลงปุ๊บเขาดันเลย ลงปุ๊บเขาดันเลย ดันดันแล้วเขาดึงบอกกระเป๋ามาอย่างนี้ ผมก็เลยยื้อ ยื้อจังหวะ ยื้อ ยื้อแล้วอ่ะเขาน่าจะล้วงปืนแล้วเขาตบ พอพอเขาตบผมก็ผมก็ผมก็เลยเปิดเปิดกระเป๋าพี่เอาแต่ตังไป